สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์หลวงวิจารณ์ พิมพ์ หลวงสิทธิการ พิมพ์หลวงสิทธิการ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์หลวงสิทธิการ รุ่นแรก ประมาณรุ่น 2368 ประมาณ รุ่นแรก น่าจะประมาณ 2368 จนถึง 2390 แต่เป็นยุคแรก หลวงสิทธิการยุคแรก ยุคหลวงสิทธิการยุคแรก ก็เป็นพิมพ์ของหลวงสิทธิการ พิมพ์หลวงสิทธิการ หลวงปู่สมเด็จ พุทธาจารย์โต พรหมรังสี ปลุกเสก อันนี้ก็เป็น เกศชัยโย อันนี้พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์หลวงสิทธิการ ตัดชิด เป็นพระกุ สองคอง พิมพ์หลวงสิทธิการ พิมพ์สองคลอง กรุสองคลอง บางขุนพรหม พิมพ์หลวงสิทธิการ หรือวัดระฆัง เป็นพระกรุ บางขุนพรหม สมเด็จวัดระฆัง กรุบางขุนพรหมหรือกรุสองคลอง น้ำท่วมแล้ว เกิดแคนไซต์ผุพัง บางคนเซียนก็ดูว่าเป็น พระทอดบ้างอะไรบ้าง แต่ที่จริงแล้วมัน น้ำท่วมแห้งเข้าแคนไซต์ไหลออก ปุ่นเปลือกหอยไหลออกมันแห้งแตกขาบ ดูมัน เหมือนเป็นพระทอดแต่ที่จริงแล้วมันเป็นกรุ แช่น้ำท่วม เซียนพระก็คือคาดคะเน ว่าเป็นพระทอด จริงแล้วไม่ใช่ เซียนพระส่วนมากจะดูพระเก๊เป็นพระแท้พระแท้เป็นพระเก๊ จะว่าดูเป็นก็จะว่าดูไม่เป็น เซียนพระจะบอกว่าอันนี้ รุ่นนี้ดูไม่เป็นก็จะกลัวจะเสียเหลี่ยม กลัวเสียเหลี่ยมความเป็นเซียน ก็เลยต้องบอกว่าพระเก๊ พระทอดนี่เป็นต้น เซียนที่เขายอมรับความจริงเนี่ยเขาจะถ้าเขารู้บ้างไม่รู้บ้างเนี่ยเขาจะบอกว่า รุ่นนี้ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหน หรือบอกว่า เป็นพระ แท้แต่ไม่รู้แต่ว่าเป็นเกจิสร้าง ก็ยังเดาเซียนก็ยังเดา ไม่รู้ว่าหลวงปู่องค์ไหนสร้างแต่บอกว่าพระแท้แต่ไม่รู้ว่าหลวงปู่องค์ไหนสร้าง ก็ยังเดาๆเซียนก็ยังเดาอยู่ เพราะว่า เป็นพระแท้แต่ ไม่รู้ว่าหลวงปู่ องค์ไหนสร้างอย่างนี้เป็นต้น แต่รู้ว่าเป็นพระแท้ก็เดาเอานั่นแหละ พอจะบอกว่าไม่รู้ จะบอกว่าพระเก๊ก็กลัวจะเสียฟอร์ม ก็เลยบอกว่าพระแท้เดาๆเอานั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่า หลวงพ่อองค์ไหนสร้าง เดาว่าเป็นพระแท้อาจจะเป็นพระเก๊ก็ได้ แต่บอกว่าพระแท้หลวงปู่แต่ไม่รู้ไม่ทราบว่าหลวงปู่องค์ไหนสร้าง ไม่รู้ว่าเกจิองค์ไหนสร้างอย่างนี้เป็นต้น ก็เซียนเดาเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกรุสองคอง กรุแตกปีพ.ศ. 2500 กรุแตกพ.ศ. 2500 แต่อยู่ในกรุก็คงนู่นละรุ่น ประมาณสอง รุ่นยุคกลางยุคกลาง กรุสองคอง